สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจสิไปเล่นนำพ่อตาค่ะ แต่ว่าบ่มีหยังจักสิ แต่ได้ขนมห่อหนึ่ง <laughs> ได้ขนมหนึ่งห่อ จะไปหาคุณตานะคะ จะไปเล่นนำตาค่ะ จะไปเล่นกับตาสา บ่ได้ไปหาตาสาหลายมื้อแล้วนะคะ เอา มื้อนี้ได้ขนมห่อหนึ่งนะคะ ขนมห่อหนึ่ง จะสิเอาหยังไปหาตา ย่างไปเล่นนำตาก่อน บ่รู้ว่าตาตื่นหรือยังเนาะ ตาสาตื่นหรือยังเนาะ ตาสา ตาสา ตาสาตื่นแล้วบ่ <laughs> ได้ขนมห่อหนึ่ง <laughs> จ๊ะเอ๋ โอ้ย มาบอกตาสา ตาสา ตาสา
แม่นหยัง
แม่นหยัง ผู้ใดนี่ ฮัลโหล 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 เด้ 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 แม่นหยังนี่
เบิ่งแม่นหยัง
แม่นหยังนี่ เออ เบิ่ง เอาเบิ่งแม่นหยังนี่ เอาเบิ่งดูแม่นหยังนี่ อีหยังนี่
<laughs>
แม่นหยัง แม่นหยังอ่ะ กินแน่ กินหยังในปากอ่ะ ยำหยังในปากนะ
มันคือขนมแท้
ขนมละ อันนี้ละขนมละ อันนี้นะ เพิ่นบ่ได้ปล่อยได้นี่นะ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ตาสา เดี๋ยวเบิ่งนี่แน่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนแน่ บ๊ายบาย
เออ เพิ่นแกะบ่ได้ แกะเอา บ่แกะให้ เบิ่ง
แกะบ่เป็นบ่
เฮ็ดได้สิแกะได้บ่ทีนี้
ได้แล้ว
แกะ แกะเอา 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 แกะได้บ่
แกะก็บ่เป็นบ่
แกะก็บ่เป็นบ่ แกะก็บ่เป็นบ่ แกะให้เราแม่
แกะก็บ่ได้ครับ
แกะก็บ่ได้
ขอกินแน่
จักสิเอาหยังมาให้กิน ให้ได้ขนมเด็กน้อย เออ กินมะม่วงบ่
เฮาก็แกะบ่ได้คือกัน
กินมะม่วงบ่ ว่าอันนั้น เอามาเซาะได้สองห่อมา
แม่ล่าง
เออ แม่เพียงอย่างนี้นะ ผู้ใดอันนั้นน่ะ แล้วนางยำบ่อยๆอยู่นะ ผู้ใดน่ะ
จักบ่จัก
จักบ่จัก
เฮาบ่เคยกินขนม
เอา เอา แซ่บบ่ มีสองห่อ ร้านยายย้อยเอาไปห่อหนึ่งวานนี่
เงินเพิ่น
เออ ไปเยี่ยมยายพ่อ
เฮ็ดกินเงิน
อันนี้เอาไปในหม่องศาลากลางนั่น สั่นข้างล่างนั่น ไปแลกเอานั่น
ว่า
เออ ทางพระเจ้ามาบอกว่ามาอันนี้ เงินน่ะ เขาก็แลกให้คืนน่ะ ในศาลากลางน่ะ ย่างขึ้นไปสั่นหนึ่งนั่น สั่นหนึ่งไปถามว่าเงินขาดเงินหยังน่ะ
ผู้เฒ่าลักกิน
ก็ไปแลกเอา ไปเปลี่ยน เขาให้เปลี่ยน เจ้าก็กินเงิน
<laughs> เทื่อนึงนะ เฮาเฮ็ดกินผ้าแพร ผ้าแพรอันนี้แหละ
ตาสากินเงิน
เข้าปากแล้วหลายเติบแล้ว
17
เฮาดึงออก
เจ้าไป
กูมาป้อนเขายามมื้อแลง
เปลี่ยน ได้คืน
ยามมื้อบ่ายกูเลยเห็น
บ่
มันอยู่ในอันก้นเพิ่นกูได้จับมาเบิ่ง
ตาจอยเห็นมันพับไว้แบบ
โอ้
มันก็จับอยู่
นี้นะ
แสดงว่าเพิ่นซื้อเอาเพิ่นจะอันนั้น
ในถุงไว้
เออ
หิวเด้อหั่นเนาะ
อุ้ยเพิ่นย่านปะพ่อเอา
โอ
ตอนนั้น้เพิ่นกินขนมเกี๊ยวกุ้ง
แต่ว่ากูสิว่าขนม
บ่
ตาจอยเห็นแบบนี้
เปียกกุ้งบ่จักดอก
เราเลยจับเอาบัดนั้นว่าพื้อเบิ่งหัวมันขาดไปไสว่าซั่นนะ
เออ โอ
บ่มื้อนั้นเพิ่นนั่งกินขนมเปียกกุ้ง
้ ตาสาคือกินเงิน ตาสาคือกินเงิน
<laughs>
ไหน
ฮะ
นี่แหละคนกินเงินแท้
กินเงินบ่ แซ่บอยู่บ่นี่นะแซ่บอยู่บ่ขนมเด็กน้อย <laughs> เออ
บัดเทื่อเพิ่นไปขี่เฮาบ่ได้เบิ่งในขี่เพิ่น